นะครับ หลังจากที่เราเคยพูดถึงเรื่องของ เอ่อ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องว่า จุดหนึ่งก็คือต้องมี academy นะครับนี่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับ นี่นะครับ การทำ academy นะครับ นี่สามสิบสามคูณห้าสิบสามนะครับ นับกันเอาเองนะครับ ว่ากี่คนไม่รู้นะครับ <laughs> ดูนะครับ
วันนี้วันรวมหมู่ครับ
นะ วันนี้วันรวมหมู่แล้ว นี่นะครับ
ส่วนใหญ่วันศุกร์จะเป็นวันเขาเรียกว่าวันครอบครัวแล้วก็ให้เขาสนุก เพราะว่าโปรแกรมจันทร์อังคาร
อ๋อ
พุธพฤหัสหนักมาแล้วครับวันนี้ก็เคย
อ๋อ
relax แล้วก็
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเล่นทีมกัน
ครับ อ๋อ พวกทักษะนี่วันธรรมดานะครับ
ก็เป็นวันจันทร์อังคารที่เราจะเรื่อง
จันทร์อังคารครับ
speed เรื่องความแข็งแรงกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเรื่อง
ครับ
basic เราจะจันทร์อังคาร
ครับแล้วก็วันศุกร์ก็
นะครับแล้วก็พฤหัสศุกร์ก็จะเป็นเรื่องเกม
entertain นะเกมเกม
จะเรื่องคุก
ผ่อนคลายนะผ่อนคลาย <laughs> นี่นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับของสนามฟุตบอลนะครับ ก็คือ academy นะครับ ก็ ต้องมีนะครับ ต้องมีนะครับ
ยิงยิง ไปต่อไปต่อไปต่อ ทีโมทีโม